สวัสดีค่ะทุกคน เย้ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:27 นาทีนะคะ MV พี่ Suho ออกแล้ว เป็น MV เพลงใหม่นะคะ อัลบั้มใหม่ที่ชื่อว่า Grey Suit เนาะ Grey Suit นะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงตื่นเต้น 1 2 3ยังมีความเป็นพลังน้ำอยู่นะคะ เพราะว่าพลังของพี่ Suho ก็คือน้ำเนาะ หล่อจัง
나 혼자만 바랜 듯한 어색한 컬러 휘발될 감정들만 두 걸쳐 입고
โอ้ยหล่อมากเมคอัพหล่อมาก
온기를 잃어버린 무채색같이 창백한 시간 속을 또 걷고 있어. 당연했던 색들과 빛으로 가득한 그때의 너와 날 떠올려보는 사 이
ว้าว โอ้ยมีความหลบของ
미뤄
โอ้ยหล่อมากเลยอะ
온 기억에 서럽게 번지는 gray 널 보낸 흑백의 하루 속에 갇힌 내 맘
โอ้ยอะไร
온 세 상이 빛난 너와 함께 I pray your love. 얼어붙었던 모든 시간이 기적처럼 널 마주친 순간 색으로 물들어가 너와 나 다시는 no more gray.
ดีอะน้ำตาคอ ไม่รู้แปลไม่ออกแต่ว่าถึงมันจะขึ้นซับแต่ว่าก็แปลไม่ค่อยออกแต่ว่ามันรู้สึกซึ้งจังฟังแล้วมันดูจะร้องไห้
뭘 해 도 묻어내 뭘 해도 공허한 듯한 느려진 걸음 뒤 따르는 빗소리 내 어깨 에 내리 는
คือมันดูแบบ มีความรู้สึกอะไรมากมายอยู่ในเพลงนี้
젖 어 진 세 상에 멈 춰 서
แบบว่าทั้งที่ได้ฟังแค่เสียงนะทุกคนคือมันรับรู้ได้เลยอะ
널 기다리는 나 온 세상이 빛난 너와 함 색으로 물들어가
<laughs>
너와 나 다시는 no more 천천히 날 향해 날 밀어줘 네 손을 따라서 물드는 색 끝없이 번지는 달처럼
พี่ดีมากเลย
Let me shine bright
เหมือนแนวแบบ เราเข้าไปทำให้เขามีสีสันอะไรอย่างเงี้ยหรอ เหมือนเขาได้เจอแสงสว่างก็เพราะเราอะไรแนวนี้ใช่ไหม
영원히 no more gray. 아름다운 너의 색을 내게
โอ้ตามฉันด้วยสีที่สวยงามของเธอโอ้ Your love, your light. อุ้ยพี่ออกมาจากอะไรอะจากถุงสักอย่าง หล่อมากเซตนี้หล่อมากเซตเสื้อชมพูที่เป็น ลายสก๊อต โอ้ทุกคน คือมันไม่ เป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็เป็นแบบ ฟังแล้วให้ความคล้ายๆกับตอนเพลงอัลบั้มที่แล้วนะคะ ก็คือคล้ายมากแล้วก็คิดถึงมากเลยคิดถึงเสียงพี่ Suho สุดๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงสไตล์ที่พี่ Suho เลยนะคะแบบว่าเข้าเหมาะกับพี่ Suho มากๆกับพี่ดีมากๆเนาะแล้วก็ เป็นเพลงที่ อ่านซับอิงมันมีซับอิงขึ้นแต่ว่าเอาตรงๆก็แปลไม่ค่อยออกแต่ว่ามันรับรู้ได้ถึงความรู้สึกผ่านบทเพลงนี้นะคะแล้วก็ รู้สึก เหมือนทัชไปด้วยทุกคนน้ำตาคลอแล้วก็น้ำตาไหลนิดนึงใช่ไหมแล้วก็แบบ รู้สึกว่าพี่เขาตั้งใจมากๆที่จะทำอัลบั้มนี้มาให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลังจากออกจากกรมเนาะ นั่นแหละแล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันประทับใจ แล้วก็คิดถึงมันเป็นความคิดถึงที่มีมากๆมากๆมากๆกับ EXO ทุกคนเลยด้วย นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต10ไม่เป็นคอนเสิร์ตไหมนะแฟนมีต10 ปีในนั้นเนาะก็คงมีแสดงด้วยใช่ครบรอบ10 ปีของ EXO ก็อยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ มีอะไรที่อยากจะบอกเยอะแยะมากๆถึงแม้ว่าจะเคยบอกไปหลายครั้งแต่ว่า10 ปีมันก็ต้องพิเศษหน่อยก็เดี๋ยว นั่นแหละก็เดี๋ยวคงจะมีมาทำคลิปอะไร นะคะสำหรับ10 ปีของ EXO นะคะก็นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการไต่บันไดซีซั่น3ด้วยทุกคนไปดูกันแค่เห็น teaser ก็ตลกแล้วนะคะแล้วก็ ทนไม่ไหวอยากดูมากตอนนี้รู้สึกว่า พอมันมีงาน Exo แบบว่าเหมือนได้เห็นงานเยอะขึ้นว่าเดี๋ยวมีงานนี้งานนี้งานนี้เรารู้สึกใจฟูมากเลยอะ รู้สึกแบบช่วงเวลาของเราช่วงเวลาของเขามันกำลังจะกลับมาแล้วแบบ คือเขาไม่เคยหายไปจากใจเลยอะไรเงี้ยทุกคนเขายังอยู่ในใจเราเสมอ ไม่ได้ฮึบฮึบนั่นแหละโอเคทุกคนเอาเป็นว่าเพลงเพราะมาก ดีมากแล้วก็ไปฟังกันแล้วเดี๋ยวเราต้องไปฟังอีกรอบฟังเยอะๆนะคะแล้วก็ ดีอะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะใส่ซับไทยมาแล้วหรือเปล่า มีซับไทยแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวเราขอไปดูแบบซับไทยด้วยเนาะ ว่าความหมายว่ายังไงแต่ว่าแบบ คิดว่าซึ้งแน่แล้วอ่านถ้าฟังซับไทยคงร้องไห้แค่ท่อนแบบว่าเธอเติมฉันด้วยสีที่สวยงามของเธอก็แบบ โอ้ยรู้สึกแบบ แบบ จะร้องไห้อีกแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็ พี่ Suho เป็น leader ที่ดีมาตลอดเลยรู้สึกสำหรับเราเลยนะเรายกย่องให้พี่ Suho เป็น leader ที่ดีที่สุด เลยในทุกวงที่เราตามมานะคะไม่ใช่ว่าหมายความว่าคนอื่นไม่ดีคือทุกคนดีหมดเลยแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบ โอ้ยพี่ Suho ดีมาก ใช่ตั้งแต่ที่ตามมาเลยแล้วก็ นั่นแหละทุกคนอยากให้บัมมาถึงแล้วไม่ไหวโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ ไม่พูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้อีกมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวจะถึงวันครบรอบ10 ปีแล้วก็อย่าลืมติดตามรอดูอะไรที่จะออกมาใหม่ๆของ Exo นะคะแล้วก็คาดหวังว่าจะมีเพลง10 ปีมีอัลบั้มใหม่ออกมาให้ได้ซื้ออยากเสียตังค์บนไว้ว่าถ้ามาออกจะซื้อ10 บัมนะคะแล้วก็ถ้ามีอีชิงเนี่ยก็จะ นั่นแหละถ้ามีอีชิงก็จะดีมากเพราะว่าคาดหวังโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่